ค่ะทุกคน ชื่อดาค่ะชื่อนางสาวกันสุดากระจายพันธ์ค่ะ จบจากโรงเรียนแก้งคอวิทยาสายแร่แบไลค่ะ รหัสประจำตัวนักศึกษาห้าสี่สองสี่หนึ่งสี่สามค่ะ พี่สายแร่พี่ปีสี่เจ็ดชื่อพี่จอย พี่ปีสี่แปดชื่อพี่แป้ง พี่ปีสี่เก้าชื่อพี่ปุ๊ก พี่ปีห้าศูนย์ชื่อพี่กิว พี่ปีห้าหนึ่งชื่อพี่เอ็ม พี่ปีห้าสอง โมมีค่ะ พี่ปีห้าสามชื่อพี่ดีนค่ะ
สวัสดีค่ะ เปี่ยมบุญโคแลค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องหนูจบจากสุคนธีรวิทย์จังหวัดนครปฐมค่ะ สายแร่อภไทยสายโควุนเฟรมไม้ค่ะ รหัส ห้าสี่สองสี่หนึ่งห้าห้า ค่ะ สาย พี่ปีสี่เจ็ดพี่เบน พี่ปีสี่แปดพี่เต็ม พี่ปีสี่เก้าพี่โบ พี่ปีห้าศูนย์พี่ตู่ พี่ปีห้าหนึ่งพี่ว่าน พี่ปีห้าสองพี่ฟ้า พี่ปีห้าสามพี่ส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกมลชนกบุญแซมค่ะ ชื่อเล่นชื่อฮิกมะ จบจากโรงเรียนมหาวิทยาลัยจังหวัดสงขลาค่ะ และแหละวุ้นเฟรมไม้โคกับอภไทยค่ะ พี่ปีสี่เจ็ดนะคะ พี่เบน พี่ปีสี่แปดพี่เต็ม พี่ปีสี่เก้าพี่ออย พี่ปีห้าศูนย์พี่ดี พี่ปีห้าหนึ่งพี่เอื้อ พี่ปีห้าสองพี่ก๊อฟพี่ปีห้าสามพี่บอมค่ะ
สวัสดีเจ้า จื่อนิวเจ้า นางสาวพรรณลัย มุสิกราชเจ้า จบจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายเจ้า เรียนธรณีศาสตร์ปีสองเจ้า สายแร่โทแพทย์เจ้า
สวัสดีครับ ชื่อภูครับธนภูมิเจริญครับ มาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สายแรกสปริง สายโคการเน็ตครับรหัสประจำตัวนักศึกษาห้าสี่สองสี่ห้าหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ข้าวประจำตัวค่ะ
เออ
ลงไม่ได้
ท่าประจำตัวค่ะ ถึงจะไม่สูงไม่สวยแต่ก็เลิศค่ะ
ถ้าประจำตัว ไม่สามารถทำหน้าที่นี้ได้เพราะว่าพื้นที่ไม่เพียงพอค่ะ
ครับท่าประจำตัวผมไม่สามารถทำในที่นี้ได้ครับ เพราะว่า
เลท
ประชาชนเยอะครับ
ค่ะ พวกเรานะคะก็ ขอให้พี่ๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
โดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ